สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดได้ดังนี้ครับ วันนี้ลุงก็ได้เห็นคลิปของฝั่งผู้สูญเสียที่ออกมาทำคลิปอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างป้าคำใสภรรยาของพ่อฟื้น เมื่อเช้าน่ะลุงก็ได้ไลฟ์สด อธิบายเรื่องพื้นที่ที่เป็นลำห้วย ที่เป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ลุงพูดเมื่อเช้าน่ะไม่เกี่ยวกับที่ส่วนบุคคลของเขา ที่ส่วนบุคคลยังไงก็เป็นที่ส่วนบุคคลทำรั้วรอบขอบชิดให้ถูกต้อง ลุงไม่ได้ไปพูดเรื่องที่ของเขา ลุงน่ะพูดถึงบริเวณลำห้วยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ชาวบ้านต้องอยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน จะหยิบจับหรือว่าไปหาหน่อไม้ หาปูหาปลา ก็ต้องขออนุญาตบอกกล่าว แจ้งกันแค่นั้นเอง ให้เกียรติกันในการอยู่ร่วมกันของชาวบ้าน ลุงไม่ใช่ว่าไปถืออภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์ชนไปพูดอะไร ให้คุณเขาเสียหาย แต่ถ้าเสียหายน่ะลุงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าเข้าใจผิดกัน ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ หลังจากที่ได้ดูคลิปป้าคำใส ได้นำรถจักรยานยนต์เข้าไปจอดในพื้นที่ของเขา ซึ่งทำรั้วรอบขอบชิด มีรถจอดอยู่ ตามที่เขาอธิบาย แต่มันห่าง ทีนี้น่ะ ช่างทำบ้านอยู่ แต่ป้าคำใสไม่ได้บอกเขา ก็คิดว่าไม่ได้ไปหาอะไร แค่ไปปล่อยกระทง แล้วก็กลับขึ้นมาแล้วก็เอารถมาเลยน่ะ และทีนี้ได้ฟังคำอธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เขาก็ส่องให้เห็นทุกมุมว่าทำไมไม่เดินไปด้านข้าง หรือว่าเลยไปอีกนิดนึง ก็ลงไปที่ห้วยได้ ก็แสดงว่าที่ส่วนบุคคลตรงนั้นใครจะเข้าออก นอกในก็คงต้องขออนุญาต ต่อไปป้าคำใสก็รับทราบ ถ้าจะเข้าไปตรงนั้นก็ต้องขออนุญาตทุกครั้งด้วย เราเคารพการตัดสินใจของผู้สูญเสีย ขอบคุณที่คุณแม่ได้เรียกคนไลฟ์สดว่าคนโง่ คืออย่างนี้ครับ ป้าคำใส เอาหลักฐานมาให้ดู หลักฐานของพระที่ให้แม่คำใสทำ เพจไหนจะเอาไปแขวนก็ได้ ขอบคุณที่ทำให้ผมดัง เมื่อเช้าผมไลฟ์สด ก็เอาผมไปแขวน อีก หลักฐานที่แม่ต้องนำสิ่งของเหล่านี้ไปปล่อยแม่น้ำ เนื่องจากพระท่านทำนายทายทัก แม่คำใสคิดว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน บรรดาเครือญาติกัน ไม่คิดว่าจะเกิดปัญหา ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ กกอกสงบ มีแค่ริ้นบินมากวน หลายมื้อที่ผ่านมานี้ เอฟ ซี ลุงสบายใจขึ้นมาก สังเกตได้จากยอดคนดูใน YouTube ช่องต่างๆ ลดลงเรื่อยๆ เป็นเพราะทุกท่านเข้าใจเรื่องราวที่เกิดกับลุงป้า ดีว่าถูกโยนความผิดให้ ต่างคนต่างรอเวลาที่ลุงหลุดคดี หลายท่านจึงหายไปสนใจตามคดีหรือเรื่องราวอื่นๆ ส่วนคนที่ฟัง YouTube ฝ่ายลุงก็เพื่อความสนุกเหมือนเดิม พูดถึงริ้น ตัวเล็ก จี๊ดแทบมองไม่เห็น มีหลายตัว แต่ที่กวนลุงป้ามาเป็นเดือนมีตัวเดียว ดูดเลือดลุงให้คันเล่นๆ ฮิ เปลี่ยนลิ้นเป็นคนก็คือน้องชายขาดสติ การพูดจาค่อนข้างเลอะเลือน เหมือนเด็กไม่มีสาระอะไร มักพูดเอาเรื่องการกระทำผิดของตัวเองมาโยนใส่ให้ลุง คือถ้าลุงทำผิดจริงน่ะ ย่อมไม่มีคนเห็น แต่นายนี่พูดเหมือนเห็นทุกเรื่องที่แสดงว่าพวกเขาทำเอง จึงนำมาพูดเล่าเรื่องได้ละเอียด ผมเองน่ะไม่เคยเข้าไปฟังญาติญาติป้าแตนพูด แต่ที่ทราบก็ฟังบ้างจากยูทูบเบอร์หลายช่องฝ่ายลุงนำมาพูดย้อนรอย ถือเป็นความบันเทิงของ เอฟ ซี ลุงยามว่างของทุกวันก็แล้วกัน ตอนนี้น่ะลุงป้าสบาย สบายดีกินอิ่มนอนหลับ ทำงานต่างๆตามหน้าที่ที่ไม่โต้ตอบซึ่งดีแล้ว ส่วนถ้าพูดหรือแสดงความคิดเห็นเรื่องอื่นๆก็พูดไปเถอะไม่เป็นไร อย่าใส่ใจคนวิพากษ์วิจารณ์เพราะ ปากเราน่ะพูดดีได้เสมอ ตอนนี้น่ะกกอก มีรำหน้าองค์ปู่พญานาคทุกวัน ก็ดีแล้วเพราะแสดงถึงความสงบร่มเย็นของฝ่ายลุงป้า สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะออกมาตอบแทนลุงที่เมื่อเช้าน่ะ มึงออกมาดิ้น ไม่ต้องถึงลุงหรอกนะ กูตอบแทนลุงนะ กับป้าน่ะ หนูผี แล้วซัดกลับอย่างใจเย็นๆ ถึงวีรกรรมของหนูผี เพราะสิ่งที่มันพูดมาน่ะ มันไม่ได้เป็นความจริง เพราะฉะนั้นน่ะ มึงฟังให้ดีๆ มันว่าลุงทำตัวน่าสงสาร บ้านไม่มีอะไร ทำตัวน่าสงสาร เพื่อให้ เอฟ ซี หน้าโง่ คนที่มีเงินซิกแซกเรื่องการเงิน โอนเงินให้ลุง มันไปด่า เอฟ ซี ว่าหน้าโง่ แน่จริงน่ะ มึงเอ่ยชื่อมาสิว่าชื่ออะไร ออกมาตอบหน่อย มโนไปต่างๆนานาว่า เอฟ ซี หน้าโง่ โอนตังให้ เอฟ ซี คนนี้น่ะฟอกเงิน เอฟ ซี ที่ได้ฟังควรตาสว่าง สิ่งที่มันพูดน่ะไม่ได้เป็นความจริง เพราะลุงเป็นคนดี คนก็เลยเห็นความน่าสงสาร คนก็เลยช่วยเหลือ เอฟ ซี ไม่ได้เป็นคนโง่ เอฟ ซี รู้ว่าใครผิดใครถูก ใครดีใครร้าย เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่มึงด่า เอฟ ซี ควรไปคิดไตร่ตรองดูใหม่ มึงหาเรื่องให้ทัวร์ไปลงมึง ก็จะมี เอฟ ซี หน้าโง่ ฝั่งมึงน่ะที่เข้าใจมึง คนดูมึงน่ะ ไลค์ สองพัน พันกว่า ตอนเช้า คนกดไลค์ มึงน่ะ เก้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน พัน สามพัน นี่แหละ คือ เอฟ ซี หน้าโง่ มันหาว่าป้าน่ะเป็นวัวลืมตีน เรื่องอะไรครับ ไม่ดูแล พ่อ ไม่ได้ดูแลแม่ ปล่อยให้คนนอกมาด่ามัน มาด่าคนในครอบครัว มันออกมาเรียกร้องอีกแล้ว ออกมาเรียกร้องให้ป้าน่ะออกมาเตือนผมหน่อย เอาอีกแล้ว ป้าไม่ดูแลพ่อแม่ ทุกวันนี้น่ะ ป้าดูแลใครอยู่ ดูแลตาอยู่ ตาเป็นพ่อไหม แต่ทำไมน่ะ ป้าไม่ไปดูแลแม่ เมื่อก่อนเคยดูแล เคยส่งเงินให้ เคยเข้าไปเยี่ยมไปหา แต่ทุกวันนี้น่ะ ที่ป้าไม่เข้าไปเพราะอะไร เพราะหนูผี มันอยู่ มันขัดขวางไม่ให้เข้าไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ใครบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เราจะพูดถึงคุณตาครับ คุณตาเป็นคนจิตใจดี ผิดก็ว่าผิด ถูกก็ว่าถูก ชีวิตของคุณตาน่ะเป็นคนที่ลำบาก สู้ชีวิตมาตั้งแต่แรกๆ ถ้าใครเคยฟังเรื่องราวมาก่อน ลำบากครับ เผาถ่านหาเงินเลี้ยงครอบครัว หาเงินแต่งภรรยา คุณตาไม่ชอบอะไรที่ผิดๆ เพราะคุณตามีศีลธรรม เพราะฉะนั้นน่ะทุกวันนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณตา ผมจะเล่าให้ฟัง คุณตาได้หลุดพูดออกมาในไลฟ์ ไลฟ์หนึ่งน่ะ หลุดพูดมาว่าเขาจะเอาลุงให้ได้ แต่ตาห้าม เขาก็ไม่ฟังตา นี่คือคำพูดของคนเป็นพ่อ ที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจที่สุดในครอบครัว ในสังคมและประชาชนชาวไทย คำว่าหัวหน้าครอบครัว เพราะฉะนั้นน่ะ คุณน่ะต้องฟังคนเป็นพ่อบ้าง ฝากถึงเจ้าหน้าที่บางท่าน คุณตาท่านหลุดพูดออกมาในไลฟ์สด ว่าเขาจะเอาลุง ตาก็ห้ามไม่ได้ เพราะอะไร เพราะตาน่ะรู้ว่าลุงน่ะไม่ทำ รู้ว่าเวลานั้นน่ะลุงอยู่ที่ไหน ลุงทำอะไร ลุงไปไหน ตารู้ และเช้าวันที่สิบเอ็ด วันเกิดเหตุ ตาแกรู้ ตาแกไปหาน้องผลไม้ตั้งแต่เช้า ไปถามหลาน ไปนากับตาไหม หลานบอกว่าไม่ ดูสับ ดูสับ เหมือนดูโทรศัพท์ วันที่น้องหายน่ะ ตาได้เข้าไปหาหลานช่วงเวลาเช้า ตาพูดขึ้นมาว่า ลุงไม่ได้ทำ เหตุใดไม่ฟังตาบ้าง ตาแกรู้เรื่องครับ รู้เรื่องข้อมูลภายในหมดทุกอย่าง แต่คำให้การของคุณตากับเจ้าหน้าที่ กลับไม่ฟังคุณตา แปลกไหมครับ ทั้งที่ตาน่ะก็พูดอยู่แล้วว่าลุงน่ะไม่ได้ทำ เวลานั้นน่ะลุงอยู่ไหน ลุงทำอะไร ลุงวัด จี พี เอส อยู่ไหน ลุงไปรับพระที่ไหน ลุงไปส่งพระที่ไหน ไทม์ไลน์ลุงชัดเจนอยู่แล้วนะครับ